แข็ง
โอริโอ
เออ
เดี๋ยวแจ็คลบ
โอ้ปวดขา
ว่าชื่อเจ
เพลงนี้ว่าจะเก็บไปเป็นพระเอกแล้วหน่อยเพราะเก่าได้
ติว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 
อดเลย
ไหวแล้วรอแล้วนานแล้ว
เธอนั้นจะได้อะไร
เธอมีเขาเมื่อเองหัวใจ
การที่เธอทำเป็นก็รักกัน
ยังไง
สิ่งที่เธอ
ทำมันรุนแรงแรงรักให้ใจฉันเจ็บเก็บมานานอยู่ในหัวใจ
ต้อง
ฉันรู้ถึงเธอจะ
กินแม่งขวดนี่แหละใช่แล้ว
เธอหลอกกันเรื่อยมาว่าฉันทำใจไม่ได้
ที่จะยอมให้เธอจากไปยังไงเป็นเขาจริง
ฉันเดียวต้องการ
ๆให้เธอ
อยู่กับฉัน
ไม่ไหวแล้ว
นี่เอาแก้ว
ให้เธอ
นี่เอาแก้ว
ตรงนี้
เรื่อยไป
ที่จะยอมทุกสิ่ง
เดียว
ฉันจริงไม่เคยยอมใคร
ก็รักเธอทั้งหัวใจ
อะไรก็ยอมเธอ
ไม่ดีหรอกนะแต่แต่แต่แอว
ทำอย่างนี้
แต่แต่แต่แอว
ฉันรู้ดี แต่รักจึงต้องจำ
ให้เธอมีเขา
แต่แต่แต่แอว
นานทั้งคน
ที่อดทน
เพราะรักเธอนั้นมากมาย
สิ่งที่เธอ
ไม่ใช่แล้ว
แกล้งรักที่ใจฉันเจ็บ
เก็บมานาน
อยู่ในหัวใจ
ฉันรู้ว่าเธอจะเป็น
แก้วแก้วหายแล้วหายแล้วไม่มีน้ำอ่ะ
โอ้แก้วฉันแก้วฉันช่วยหน่อยแก้วฉันช่วยช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย
ผ่านมาเยอะนะเนี่ยเมื่อกี้นะ
เด็กดิ้งเด็กดิ้ง
ให้เธอ
จ้างยี่สิบ
ไม่มีที่จะนั่งอ่ะเด็ก
ต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้.